สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หมวยก็อยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม ซึ่งตั้งอยู่ในเขตตลิ่งชันนะคะ ในกรุงเทพมหานครนี่เองตลาดนี้เนี่ยจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นค่ะ มันมีอะไรน่าชมกันบ้างเดี๋ยวหมวยจะพาไปชมไปลุยกันเลย
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง
เดี๋ยวลองไปลอดอุโมงค์กันดีกว่า โอ้โหนี่คือต้องย่อเดินนะคะแบบเดี๋ยวเรา
ทำทุกวันที่มีงดงา ม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม
ป้าคะนี่เรือเขาไปที่ไหนกันคะเนี่ย
เรือลำนี้เขาจะไปบ้านไม้
เรือลำนู้นเดี๋ยวเอาผักมาฝั่งนี้
สวนบ้านทำ
ป้า
ค่ะ โอ้ทำสนใจจะไปไหม
ตกเรือไม่รู้ว่าไงแล้ว
เดี๋ยวต้องรอคิวตรงนี้นะคะ
ในเมื่อน้องไปไม่กลับ ในเมื่อน้อง
ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่บ้านเรือนไทยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ
ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง
กระดาษหนึ่งสองสามปึ๊บปึ๊บเอ้ย เสียดายจังเลย เดี๋ยวพี่ต้องกลับแล้วว่าดีเนี่ย เขาก็อยากอยู่ต่อนะเนี่ยกำลังเพลินเลย
พี่หมวย ฝากโฮมสเตย์บ้านหนูหน่อย
เอาตายแล้วบ้านเรามีโฮมสเตย์ด้วยเหรอ เดี๋ยววันหลังพี่พาเพื่อนๆมาอยู่สัก10 คืน10 วันดีป่ะ ฮะ ไหนมาก่อนไหนเร็ว
พี่หมวยรอขึ้นเรืออยู่ตรงนี้กันนะคะ
ได้เลยขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาละค่ะความจริงนี่ยังไม่อยากกลับเลยนะคะ ที่ชุมชนวัดจำปาที่นี่นะคะโหทุกคนเนี่ยเป็นกันเองมากนะคะ อยู่ใกล้ๆนี่เองเขตตลิ่งชัน ไว้ตามกันมาค่ะ
โอ้ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง
ถึงแล้วบ้านเรือนไทย
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมก็น้องที่จองโฮมสเตย์ไว้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนจะไปโฮมสเตย์ก็มาที่นี่กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะคุยเกี่ยวกับบรรยากาศชุมชนสักนิดนึงนะครับน้องจะได้เข้าใจก่อนไปเดินเที่ยวกัน
ได้เลยค่ะ อ๋อ
นะครับเดี๋ยวเชิญข้างใน
ค่ะ ถามเข้าไปกัน
ก็ในโอกาสที่น้องก่อนจะไปเดินเที่ยวจะไปนอนที่โฮมสเตย์กันนะครับก็มาทำความรู้จักกันก่อน
ความเป็นมาของการทำท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ การทำการท่องเที่ยวตรงนี้เราเรียกว่าการท่องเที่ยววิถีถิ่นนะครับคำว่าวิถีถิ่นคือการมาพบปะพูดคุยกันจะไม่ได้เน้นเรื่องการทำท่องเที่ยวนั้นน้องมาตรงนี้น้องจะไม่เจอป้ายประกาศเชิญชวนอะไรสักป้ายหนึ่งนะครับคือไม่ต้องการให้เห็น
เป็นการเป็นอยู่ของคนจริงๆบ้านที่แบบให้เข้าไปนี่เขาก็อยู่อย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับนั้นถ้าเกิดเราไปขึ้นป้ายท่องเที่ยวเมื่อไหร่มันจะเป็นการผลักดันให้ชุมชนหรือให้คนในชาวบ้านเนี่ยออกกันออกไปในนอกพื้นที่เพราะเขาก็จะไม่ออกมามันเหมือนกับว่าเราประกาศว่าคุณห้ามเข้ามาแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีอะไรเลยมันก็เลยไม่มีจุดที่แบ่งกั้นกัน
นั้นน้องก็จะมาเที่ยวแบบเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนจริงๆนะ
ครับอันนี้การท่องเที่ยวที่มันไม่เหมือนที่อื่นและส่วนที่นี่มีอะไรดีให้กับน้องๆได้มาเที่ยวกัน
คึกคักคึกคัก เอ้ยมิ้นกับแพรเป็นไงบ้างคะวันนี้สนุกหรือเปล่า
สนุกมาก
เนี่ยโอ้โหมันมากเนี่ยมีทั้ง
แกพายเรือครั้งแรกในชีวิต
ใช่ไหมฉันก็เหมือนกันเออฉันก็เคยพายเรือครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันแทนแทนแทนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โฮมสเตย์ของเรานะคะ ที่บ้านสว่างจันทร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พิเศษมาก คือเพื่อนหมวยเนี่ยบินมาจากฟินแลนด์แล้วเขาทำอาหารอร่อยมาก ขอเชิญคุณโรเป้กับคุณแอมเลยค่ะ มา สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวให้โลเป้นะคะ ไปโชว์ฝีมือดีกว่าว่า ฝีมือทำกับข้าวของเขาเนี่ย จะโดนใจแพรวกับมินหรือเปล่า วานแปลให้หน่อยนะ
Okay, Lope, let's get started.
All right, let's start.
Let's go.
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง
Hey! How come? Why are you here?
Ah, to cook for you guys.
Ah, <laughs> really?
Yeah, of course.
เป็นไงเซอร์ไพรส์ป่ะ
เออคนเซอร์ไพรส์
แกรู้ป่ะนี่เขาทำอาหารเพื่อแกนะเว้ย
จริงป่ะโอ้ย thank you
ยายเอาแกงจืดตำลึงเต้าหู้มาให้ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอตัวไปนอนก่อนนะเนี่ยเหนื่อยมากเลยไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เอาแพรหมวยไปไหนอ่ะ
หมวยยังไม่ตื่นนะมิ้น
โอเค น้องโอ้มวันนี้น้องโอ้มจะพาเราไปไหนคะ
ไปทำขนมค่ะ
อ๋อ งั้นเราไปกันเลย
ค่ะนี่นะคะคือคุณยายที่จะมาสอนเราทำขนมค่ะ วันนี้คุณยายทำขนมอะไรคะ
ทำรสช่องไทยค่ะ
ขอหนูลองหน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะกวนอย่างนี้เหรอคะยังไงคะ
ต้องแรงกว่านี้อีกหน่อยไหม
อย่างนี้ป่ะคะ
ต้องให้ทั่วก้นหม้อ
อันนี้ใช้อะไรทำบ้างอะคะ
แป้งข้าวเจ้ากับน้ำปูนใสกับใบเตย
โหเช้านี้กับก๋วยจับยวนน่ากินปะเฮ้ยทำอะไรกัน
ตื่นแล้วเหรอ เมื่อกี้พลาดแล้วแหละเขาไปทำขนมกันมา
เฮ้ยไม่เป็นไรวันนี้ยังมีอะไรทีเด็ดอีกเยอะ
อ่ะกินข้าว
คุณยายคะเดี๋ยวกลับแล้วนะคะไว้เดี๋ยววันหลังมาพักใหม่นะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
โอ้ยมีของฝากด้วย โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ได้ขนมฟรีด้วยค่ะเลิศปะ
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เรารัก
สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์นะครับผมก็ อยากให้ทุกคนนะฮะช่วยเชียร์ทีมนะครับ วิถีถิ่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เพื่อเป็นการ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับไม่ให้สูญหายไปนะครับ น้องทุกคนนะฮะเขาตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากนะครับฝากเชียร์ด้วยครับ
ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง